คืนหนึ่งในฤดูหนาว ท่ามกลางพายุหิมะ ชายคนหนึ่งหายตัวออกไปจากบ้าน ไม่มีร่องรอย ไม่มีกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้ ไม่มีใครเห็นเขา ไร้ซึ่งเบาะแสใดๆ สิบปีต่อมา ร่างของเขาถูกพบอยู่ในสถานที่ที่ทุกคนในชุมชนนี้มาจับจ่ายซื้อของเป็นประจำ ทั้งๆที่มีคนเดินไปเดินมา ทั้งลูกค้า ทั้งพนักงานในร้านเอง แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าไม่มีใครเลยที่เคยระแคะระคายว่าร่างของเขาอยู่ตรงนั้นมาแล้วกว่าสิบปี สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Ma Doo ช่องที่จะนำเรื่องราวสุดพีคจากทั่วโลกมาเล่าให้ทุกคนฟังในทุกสัปดาห์เลยนะคะ เรื่องราวในวันนี้เต็มไปด้วยเงื่อนงำ ความเงียบงันของคดีซึ่งไร้คำตอบ และโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในเมืองเคาน์ซิลบลัฟส์ รัฐไอโอวา ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปี สองพันเก้า ลาลี่ อีลี่ มูริโล มอนคาดา ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปี ทำงานอยู่ที่ โนฟริล ซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่นในเมือง เขาเป็นคนขยันทำงาน และแม้ว่าเขาจะเป็นคนเงียบๆ แต่เพื่อนร่วมงานก็มักจะเห็นเขาเดินไปเดินมาช่วยงานอยู่ในร้านตลอดเวลา ในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันเก้า ที่บ้านของเขากำลังเผชิญกับพายุหิมะที่รุนแรง อากาศหนาวเย็นเยือก ถนนหนทางปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลน พ่อแม่ของลาลี่กำลังนั่งกังวลใจที่ลูกชายของพวกเขาดูแปลกไปในช่วงไม่กี่วันมานี้ เขามีอาการกระวนกระวาย หวาดระแวง และดูเหมือนจะเห็นภาพหลอน แม่ของเขาให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่าเขาเอาแต่พูดว่ามีคนกำลังตามมาเอาชีวิตผม เขาวิตกกังวลราวกับว่ากำลังถูกไล่ล่า ทั้งที่ไม่มีใครที่จะทำแบบนั้นเลย คืนนั้นลาลี่ออกจากบ้านไปโดยไม่สวมรองเท้า ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาว และไม่ได้พกโทรศัพท์มือถือไปด้วย พ่อแม่พยายามตามหาเขาในพายุหิมะ แต่ทุกอย่างมืดสนิททำให้การตามตัวลาลี่เป็นไปได้ยาก และหลังจากที่พายุหิมะสิ้นสุดลง ลาลี่ก็ไม่เคยกลับมาบ้านอีกเลย รุ่งเช้า ครอบครัวของลาลี่รีบโทรแจ้งตำรวจ พวกเขาแจ้งความคนหายและทีมเจ้าหน้าที่ก็เริ่มออกค้นหาทันที แต่ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีใครเห็นว่าเขาเดินไปทางไหน ไม่มีกล้องวงจรปิดที่จับภาพเขาได้ ไม่มีร่องรอยใดๆ ที่บ่งบอกว่าเขาถูกลักพาตัวหรือประสบอุบัติเหตุ ตลอดหลายเดือนตำรวจพยายามสืบสวนทุกเบาะแส พวกเขาตรวจสอบข้อมูลบัตรเครดิตของลาลี่ เช็คบัญชีธนาคารของเขา แต่มันก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ พ่อแม่ของลาลี่เริ่มสิ้นหวัง พวกเขาเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า หรือว่าลูกชายของพวกเขาจะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว เวลาผ่านไปหนึ่งปี สองปี ห้าปี จนกระทั่งครบสิบปี ลาลี่กลายเป็นอีกหนึ่งคดีคนหายที่ไร้คำตอบ และจุดเปลี่ยนของคดีนี้ก็มาถึงในปี สองพันสิบเก้า สิบ ปีผ่านไปที่ No Frills Supermarket ร้านเก่าที่ลาลี่เคยทำงาน ซึ่งถูกปิดตัวลงไปตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และถูกทิ้งร้างมานาน สาม ปี แต่ในปีนี้เจ้าของตึกมีแผนที่จะรีโนเวทร้านใหม่ มีทีมงานเริ่มเข้ามาปรับปรุงอาคาร พวกเขาเริ่มขนย้ายอุปกรณ์และทำความสะอาด และแล้วพวกเขาก็ได้พบกับสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตกใจ ขณะที่ทีมงานกำลังรื้อถอนตู้แช่เย็นขนาดใหญ่ในซูเปอร์มาร์เก็ต จากนั้นก็มีคนตะโกนว่ามีร่างของมนุษย์อยู่ข้างหลังตู้แช่ เสียงนั้นทำให้ทุกคนขนลุก พวกเขาเรียกตำรวจมายังที่เกิดเหตุทันที และเมื่อตำรวจมาถึงสิ่งที่พวกเขาพบก็คือ ร่างของมนุษย์ที่แห้งกรังอยู่หลังตู้แช่เย็นขนาดใหญ่ และหลังจากที่มีการตรวจสอบพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ผลก็ออกมาว่าร่างนั้นคือลาลี่นั่นเองค่ะ ตำรวจเริ่มสอบสวนว่าทำไมร่างของลาลี่ถึงมาอยู่หลังตู้แช่เย็นได้ จากการสืบสวนสอบสวนพบว่าตู้แช่เย็นขนาดใหญ่นี้มีช่องว่างแค่เพียง สิบแปด นิ้ว หรือประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตร ระหว่างตู้กับกำแพง พนักงานที่เคยทำงานในร้านให้การว่ามีพนักงานหลายคนเคยปีนขึ้นไปบนตู้แช่เพื่อหลบหนีจากงานหรือพักผ่อนเงียบๆ ตำรวจสันนิษฐานว่าคืนนั้นที่ลาลี่หายตัวออกไปจากบ้าน เขาอาจจะเดินทางมาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เขาทำงาน และปีนขึ้นไปอยู่บนตู้แช่เย็นในคืนนั้น จากรายงานของเจ้าหน้าที่นิติเวชและการสืบสวนถึงสาเหตุการเสียชีวิตของลาลี่ ค้นพบว่าเขาน่าจะตกลงไปในช่องระหว่างตู้เย็นกับกำแพงในลักษณะกลับหัว ทำให้เขาไม่สามารถออกมาได้และติดอยู่ในช่องแคบนั้น โดยที่ไม่มีใครรู้ ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาไม่มีใครเลยที่สงสัยว่าร่างของลาลี่จะถูกซ่อนไว้ตรงนั้นที่หลังตู้เย็นในซูเปอร์มาร์เก็ต เรื่องราวของลาลี่เป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ก็นำมาซึ่งบทเรียนหลายๆอย่าง อุบัติเหตุเล็กๆ อาจจะนำมาซึ่งหายนะที่ไม่มีใครคาดคิด สถานที่ทำงานควรมีมาตรการด้านความปลอดภัยที่รัดกุม และที่สำคัญ หากคุณหรือคนใกล้ตัวมีอาการทางจิตใจที่เปลี่ยนไป ควรได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน แล้วคุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้าง สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง Thai Ma Doo ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ